สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับนูเมลกอนนะหนึ่งใน defender ที่เอาจริงๆ patch นี้ค่อนข้างเก่งเลยครับผม จริงๆ มันเป็นตัว main ของเพื่อนผมคนหนึ่งที่ชื่อคุณเกียร์เหมือนกันนะ ไปดูกันครับสำหรับ Battle Item เนี่ย ผมค่อนข้างแนะนำเลยว่าเป็นทางด้านของ X Speed ครับ เพราะว่า X Speed เนี่ยจะเหมาะกับการวิ่งไล่มากที่สุดนูเมลกอนเนี่ยเก่งตอนวิ่งไล่นะสำหรับ Emblem นะครับผมแนะนำว่าเป็น หก เขียว หก ขาวประมาณนี้เลย ก็แล้วแต่ว่าเราจะจัดยังไงครับ แต่หลักๆ มันสามารถจัด หก เขียว หก ขาวได้นะ Held Item นะครับ ก็ช้อนรีด damage Focus Band เพื่อเน้นถึกและ Muscle Band ครับ เพื่อรีด damage นั่นเอง เดี๋ยวจะรีด damage ยังไงในเมื่อมันเป็นตัว Special Attack เดี๋ยวไปดูในเกมกันครับผมครับ passive ของนูเมลกอนมีหลายอย่างครับ เริ่มจากอ่านี่ passive แรกครับ ก็คือเวลาโดนตีจะมีโอกาสสะท้อน แล้วศัตรูที่โดนสะท้อนจะติดสถานะเมือกเขียวด้วยครับไอสถานะเมือกเขียวเนี่ยมันมีผลมากกว่าแค่ slow นะ ถ้าศัตรูติดสถานะเมือกเหลว มันจะลด cooldown มันจะลด cooldown skill ทุกท่านะ ทุกท่า หนึ่งจุดห้า วิต่อการโจมตี หนึ่ง ครั้งครับ ทีนี้ไอสถานะเมือกเหลวเนี่ยมาได้มาจาก สี่ อย่าง หนึ่ง คือการชาร์จโจมตีใส่คู่ต่อสู้ครับ จะติดเมือกเหลว สอง คือการสะท้อน damage อันนี้ผมทำให้ดูแล้วใช่ไหมอ่าสามก็คือถ้า power whip plus ครับผม power whip plus ก็ศัตรูก็จะติดเมือกเหลวเหมือนกันสำหรับ Acid Spray Plus เองก็มีเมือกเหลวติดเหมือนกันนะครับผม เห็นไหมมันจะติดเมือกเหลวตั้งแต่ตอนที่เราพ่นใส่ครั้งแรกเลยครับ passive ที่ สอง ของนูเมลกอนนะครับผม มันก็คือการเข้าอ่าการเข้าพุ่มแล้วรีเลือดครับเลเวลห้าเนี่ยเป็นทางด้านของ Muddy Water ก่อนนะครับ กับอีกสายหนึ่งแล้วกัน เป็นทางด้านของ Power Whip ครับ อันนี้ผมบอกก่อนว่าสามารถเล่นผสมได้แล้วแต่ถนัดครับ Muddy Water ครับ สิ่งที่มันจะทำมี สาม อย่าง หนึ่ง คือทำ damage สอง คือจะลดความเสียหายของ Pokemon ฝ่ายตรงข้าม สาม คือจะเพิ่มเกราะของตัว Pokemon อ่านูเมลกอนด้วย คือ Muddy Water นะครับ ให้ใช้ให้โดนศัตรูบ่อยๆครับ เพราะว่ามันจะสามารถ stack ได้ด้วยครับ ดูนะ stack เดี๋ยวนะ อันนี้ครั้งที่ หนึ่ง อันนี้ครั้งที่สอง stack สอง สังเกตนะครับ มันจะเพิ่มเลขขึ้นเรื่อยๆครับ สูงสุดอยู่ที่ อ่ะ สูงสุดอยู่ที่ สี่ stack ครับ เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่เล่น Muddy Water ครับ พยายาม Muddy Water ให้โดนคู่ต่อสู้บ่อยๆ แล้วเราจะถึกขึ้นมาก ถึกขนาดไหน อ่ะ เดี๋ยวดูกัน เดี๋ยวเดี๋ยวดูกันนะปึ๊บ อ่ะ damage ที่โดนเหลือ ห้าสิบสี่ ครับ ตอนแรกเราโดนเท่าไหร่ เจ็ดสิบสองไหมเดี๋ยวเราไปดูกัน จาก แปดสิบเจ็ด อ่ะ เหลือ ห้าสิบสี่ เลย เวลา combo นะครับสำหรับสาย Muddy Water ครับ ก็คือเราพยายามแบบทำให้ศัตรูติดเมือกเหลวให้ได้ก่อน พอศัตรูติดเมือกเหลวได้ปั๊บ เราก็ Muddy Water แล้วก็จ่ายเลยครับ ตีสองที ตีหนึ่งที ตีสองที แล้วก็เนี่ยเล่นเราลำยาวๆเลย พอศัตรูจะหนีใช่ไหมครับ สมมุติว่าศัตรูจะหนีนะ แล้วก็ Power Whip ดึงกลับมาแล้วตีต่อ ตีต่อ นี่คือวิธีการ combo ของสาย Muddy Water ครับผม ถือว่าค่อนข้างเก่งเลย อีกสายหนึ่งครับ มาที่ Acid Spray กับ Dragon Pulse ครับ Acid Spray นะครับ โยนครั้งแรกศัตรูจะติด slow ครับ แล้วก็ติดสถานะ mark บนหัวนะครับ ถ้าเราพุ่งใส่ตัวที่มี mark บนหัวตัวเดิมซ้ำมันจะระเบิดครับ แต่ถ้าเราพุ่งใส่ตัวอื่นนะ มันจะไม่เป็นไรครับ มันก็แค่ทำ damage นั่นเอง วิธีการใช้ก็ พยายามซ้ำเป้าเดิมแต่ไม่จำเป็นต้องใช้ทันทีก็ได้ครับให้เขาติด slow หรือว่าเราแบบจะใช้พุ่งหนีไปทางอื่นก็ได้อันนี้แล้วแต่ว่าเราถนัดทางไหนนะครับผม Dragon Pulse ครับมันจะเป็นการพ่นไฟจะสังเกตว่ามันมีสองเส้นเห็นไหมเส้นเส้นเส้นอ่าเส้นกลางกับเส้นข้างเส้นข้างทำ damage อย่างเดียวครับแต่เส้นกลางจะทำการดูดเลือดด้วยนั่นเองครับสำหรับการดูดเลือดของ Dragon Pulse เนี่ยมันจะมันจะดูดเลือดตามเปอร์เซ็นต์เลือดที่หายไปนะครับยิ่งเราเลือดน้อยเท่าไหร่นะครับเราจะยิ่งได้รับการฟื้นฟูเลือดมากขึ้นเท่านั้นครับนำซ้ำนะครับถ้าเราใช้โดนหลายตัวพร้อมกันมันจะดูดเลือดเป็นทวีคูณด้วยเพราะฉะนั้นใครที่เจอนูเมลกอนต้องระวังเอาไว้ครับอย่าไปยืนเป็นเส้นตรงให้เขาดูดเลือดหมู่นะอะลองดูการดูดเลือดของนูเมลกอนครับเห็นไหมเมื่อกี้มันขึ้นสี่ร้อย สามร้อย สามร้อยการดูดเลือดครั้งนี้จะเบาลงเพราะว่า Pokemon ตัวเนี้ยแบบเราฟื้นฟูเลือดมาแล้วนะ เห็นไหมมันจะยิ่งแบบยิ่งเบาลงเรื่อยๆเพราะฉะนั้นยิ่งเสียเลือดมากเท่าไหร่ยิ่งรีเลือดแรงเท่านั้นครับสำหรับนูเมลกอนมาต่อที่ Unite ครับ Unite เนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่โคตรดีอันดับแรก Unite นะครับจะทำการฟื้นฟูเลือด สี่เปอร์เซ็นต์ แบบ Max เอช พี อย่างต่อเนื่องอ่าทั้งหมด สิบสาม ครั้งรวมแล้วจะอยู่ที่ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลือดเลยพูดง่ายๆคือ Unite นูเมลกอนฟื้นเลือดครึ่งหลอดครับแต่มันไม่ได้มีแค่นั้นครับสิ่งสำคัญคือ Boost Attack นูเมลกอนครับผมขออธิบาย Boost Attack นูเมลกอนตรงนี้ดีกว่าสำหรับ Boost Attack ของนูเมลกอนนะครับมันจะพิเศษมากๆหนึ่งคือถ้าเราใช้ Boost Attack จากระยะไกลจะเป็นการทำ damage เวท แค่นี้เลยบวกกับกายภาพนิดหน่อยนะแต่ถ้าเราใช้ ชาร์จโจมตีของนูเมลกอนในระยะประชิดนะครับมันจะมี damage เพิ่มขึ้นมาเป็นสามตัวทุกคนสังเกตทันไหมมันคือการทำ damage ตามเลือดครับผมยิ่ง Pokemon ตัวนั้นมีเลือดมากเท่าไหร่ครับนูเมลกอนจะยิ่งโจมตีแรงมากขึ้นเท่านั้นตามเปอร์เซ็นต์เลือดเลยนะถือว่าค่อนข้างน่ากลัวครับหลักๆเลยอ่ะมันก็เหมือนการเล่นปกติเพียงแต่ว่ามันจะได้ชาร์จโจมตีแบบเราจะได้ชาร์จโจมตีทุกครั้งครับการชาร์จโจมตีเนี่ยมันจะโจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์ damage เลือดไม่พอนะครับมันยังจะทำให้ศัตรูติดไอสถานะเมือกเหลวด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเล่นให้คุ้มครับเวลาจ่าย Unite เนี่ยถ้าฟาดได้ฟาดครับเพราะจังหวะ Unite ของนูเมลกอนเนี่ยน่ากลัวด้วยการฟาดนะการรีเลือดก็ว่าโกงแล้วแต่การฟาดแม่งน่าน่ากลัวพอๆกันเลยสำหรับนูเมลกอนก็อย่าลืมทำความเข้าใจ passive เมือกเหลวให้ดีครับเพราะว่าสถานะเมือกเหลวของนูเมลกอนเนี่ยถือว่าค่อนข้างมีประโยชน์กับตัวนูเมลกอนมากเลยแล้วก็พยายามทำความเข้าใจน้องนิดนึงเพราะว่านูเมลกอนเป็นหนึ่งใน defender ที่ถึกแรงมากๆจริงๆในเกมนี้ครับผม
บ๊ายบายค่ะสำหรับท่านไหนที่ชอบอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ
โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับจะเป็นตัวไหนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปครับขอบคุณครับ